สำหรับท่านที่มีหน้าร้านที่ Shopee นะครับ เข้าไปที่ Shopee นะครับ เราสามารถไปโปรโมทสินค้าเราได้ฟรีนะครับ 4 ชั่วโมง 1 ครั้งเนี่ยนะครับทำได้ตามแบบนี้นะฮะมาที่ร้านของเรานะครับ มาที่ตัวสินค้าของฉันนะครับ ที่เรา มีอยู่นะครับ แล้วก็ตรง 3 จุดตรงนี้นะครับ กดเลือกคำว่าโปรโมทอย่างนี้นะครับ ก็ สินค้านี้ก็จะถูกนำไป โปรโมทเหมือนกับการยิงโฆษณานะครับ แต่เป็นการทำได้ฟรีนะครับที่ Shopee นะครับซึ่งสามารถทำได้พร้อมกันตอนนี้คือ 5 สินค้านะครับ พอเราจะมีสินค้าที่2เราก็กดบวกเพิ่มขึ้นไปนะครับ เลือกสินค้าที่เราอยากจะโปรโมทนะครับ รายการที่3นะครับ รายการที่ 4 รายการที่ 5 แบบนี้นะครับ กดโปรโมทนะครับ ก็จะถูกนำไป โปรโมทในแพลตฟอร์มแบบนี้นะครับ พอครบ 4 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะกลับเข้ามาทำแบบนี้ได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ร้านค้าใหม่เริ่มต้นนะครับ แนะนำว่าให้เข้ามาใช้ฟังก์ชันการโปรโมทสินค้าแบบนี้นะครับทำให้มีโอกาสที่คนเห็นสินค้าเรามากขึ้น โดยที่ไม่ต้องใช้ เงินในการโฆษณาเลยครับ